สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Inspire Style ท่านอ๋อง แรงบันดาลใจสู่อนาคตที่สดใส ต้องขอบคุณสำหรับการเข้ามารับฟังและติดตามนะครับ สำหรับในตอนนี้จากที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนก่อนหน้านี้นะครับ ว่าใน อี พี ห้า นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง จานบิ่นกับพลังคิดบวกครับ ฟังดีๆนะครับ ผมหมายถึงจานกินข้าวที่บิ่นนะครับ ไม่ใช่จานบินอวกาศ คุณเชื่อไหมครับ พลังคิดบวกเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้มากมาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นน่ะหรอครับ เพราะเวลาที่เราคิดบวกเนี่ย สมองเราเนี่ยจะสั่งให้เรามีความสุข หลั่งสารแห่งความสุขออกมา จิตใจของเราก็จะเบิกบาน เกิดรอยยิ้มขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตคนส่วนมากที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก มหาเศรษฐีระดับโลก นักวิชาการระดับโลก ศิลปินดารานักแสดงดังๆ หรือนักกีฬาระดับโลก ทุกท่านเนี่ยล้วนแต่มีพลังคิดบวกอยู่ในตัว มีความสามารถพิเศษ สามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ แปรสภาพจากเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น หรือเรื่องที่คนส่วนมากเนี่ยมองเป็นด้านลบ ให้กลายเป็นด้านบวกให้กับชีวิตของตัวเองได้ วันนี้ผมจึงมีมุมมองครับ จากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับจานบิ่น ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่และลูกๆอีกสี่คนอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งลูกๆทุกคนเนี่ยก็ยังเล็กอยู่ ลูกคนโตอายุเพียงแค่สิบสองขวบเท่านั้น ครอบครัวนี้มีฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่มีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีมาก วันหนึ่ง ขณะที่รับประทานอาหารเย็นกันอยู่ แม่ตักข้าวใส่จานให้ลูกๆ พี่สาวคนโตก็ยื่นจานไปรับข้าว แต่ปรากฏว่ายื่นเร็วไปหน่อย จานดันไปกระทบกระแทกกับจานของน้องเข้า จนเกิดเป็นรอยบิ่นที่ขอบจาน แม้เป็นรอยบิ่นเพียงเล็กน้อย แต่พี่สาวก็ไม่สบายใจ เพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้มีเงินมากนัก จานแต่ละใบต้องรักษาให้ดี แม้จะเป็นจานบิ่นก็ยังคงต้องใช้มันต่อไป ไม่ได้ทิ้ง พี่สาวรู้สึกเสียใจที่ตัวเองสะเพร่า ดูแลข้าวของได้ไม่ดี ทำให้เกิดความเสียหายขึ้น นับตั้งแต่นั้นมา เวลาใครก็ตามที่ได้รับจานใบนี้ตอนกินข้าว ก็จะบ่นว่า เฮ้ย วันนี้โชคร้ายจัง ทุกครั้งที่ได้ยินเช่นนี้ พี่สาวก็จะยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเป็นการตอกย้ำความสะเพร่าของตนเอง บ่อยครั้งที่บรรยากาศกลางวงกินข้าวนั้นเสียไป เพราะคำบ่นดังกล่าว วันหนึ่งครับ น้องสาวคนหนึ่งได้รับจานใบนี้ เตรียมทำท่าจะบ่น พ่อเห็นเข้าจึงพูดว่า ต่อไปนี้เรามีกติกากันว่า ถ้าใครได้รับจานบิ่นใบนี้ตอนกินข้าว คนอื่นๆจะต้องเข้าไปหอมแก้มเขา เสร็จแล้วพ่อก็เข้าไปหอมแก้มน้องสาวเป็นคนแรก และคนอื่นๆในบ้านก็ทำตาม ในวันนั้นเนี่ยทำให้น้องสาวยิ้มอย่างมีความสุขมาก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลาใครได้รับจานบิ่นใบนี้ ก็จะยิ้มมีความสุขมากทุกครั้ง เพราะรู้ว่าเดี๋ยวคนทั้งบ้านก็จะต้องมารุมหอมแก้มเขา ทำให้บรรยากาศในบ้านนั้นดีขึ้นมาก ยิ่งกว่านั้น เวลาใครทุกข์ใจเดินเข้ามาในบ้าน ก็เป็นอันรู้กันว่าพี่น้องคนอื่นๆ ก็จะวางจานบิ่นใบนั้นที่ข้างหน้าของคนคนนั้นตอนกินข้าว แล้วทุกคนก็จะเข้าไปรุมหอมแก้มคนคนนั้น ซึ่งความทุกข์ความเศร้าของเขาก็จะหายไปทันที ในภายหลังครับ บ้านหลังนี้เริ่มมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะพ่อแม่ของเขาขยันทำมาหากิน และเป็นคนคิดบวกเป็นพื้นฐาน จนทำให้มีจานใบใหม่เพิ่มขึ้นมาหลายชุด ส่วนจานบิ่นใบนั้นเมื่อถึงเวลาก็ต้องโละทิ้งไปตามกาลเวลา แต่ถึงอย่างไรทุกคนในบ้านก็ยังจดจำและนึกถึงจานบิ่นใบนั้นอยู่เสมอ หลายปีผ่านไป ครอบครัวนี้ได้ไปกินอาหารที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ตอนที่พนักงานเอาจานมาวาง ลูกๆทุกคนสังเกตเห็นว่า จานของคุณพ่อมีรอยบิ่นเล็กๆอยู่ แต่แทนที่ลูกๆจะไปบอกให้พนักงานไปเอาจานใบใหม่มาเปลี่ยน ทุกคนต่างลุกไปหอมแก้มคุณพ่อและกอดคุณพ่ออย่างมีความสุข กลายเป็นว่าเรื่องราวของจานบิ่นซึ่งเดิมเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากได้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขเป็นอย่างมาก เป็นยังไงนะครับ จบไปแล้วนะครับ เรื่องจานบิ่นกับพลังคิดบวก สำหรับจานบิ่นนั้น เปรียบเสมือนความบกพร่อง หรือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ว่าพ่อกลับสอนให้ลูกๆ รู้จักมองเห็นคุณค่าและด้านดีของมัน หรือเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนมุมมองทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาได้ ความบกพร่องบางครั้งไม่ได้เกิดขึ้นชั่วคราว แต่เกิดขึ้นยาวนานได้เหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นความบกพร่องก็ยังมีข้อดี และเป็นสื่อแห่งความสุขได้เหมือนกัน เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้เปิดมุมมองให้เรารู้ว่าข้อบกพร่องที่เรามี อย่างเช่น บางคนเกิดมาไม่ได้สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง อาจจะมีความบกพร่องทางร่างกายทางสติปัญญา แต่เขากลับสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ยกตัวอย่างนะครับ คุณจะได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากครับ จากเรื่องที่ผมเล่านี้ จากศิลปินชื่อก้องโลกท่านหนึ่งที่ผมชอบมาก และฟังเพลงของเขาเสมอ ก็คือ AndreaBocelli ครับ ศิลปินนักร้องเสียงโอเปร่าอันดับหนึ่งของโลกชาวอิตาเลียน ซึ่งล่าสุดก็ได้ถูกเชิญมาร้องที่ไทยในงานเขาดาวตอนปีใหม่ AndreaBocelli เขาได้ร้องเพลงดังๆไว้มากมายครับ เช่น Timetosaygoodbye ที่ร้องคู่กับซาร่าไบรท์แมน Time to say goodbye <coughs> ต้องขออภัยนะครับวันนี้แอนเดรียเจ็บคอนิดหน่อย หรืออีกหลายเพลงครับที่เขาร้องคู่กับศิลปินดังๆอย่างเช่นเซลินดิออนหรือในยุคใหม่หน่อยก็เอ็ดชีแรนครับคือเพลง Perfect คุณเชื่อไหมครับ ว่า AndreaBocelli เนี่ย เขาเป็นศิลปินที่ตาบอดนะครับ เขาเกิดมาพร้อมกับต้อหิน เขาสามารถมองเห็นได้แบบพร่ามัวครับแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กำเนิด และตาของเขา ก็ได้มาบอดสนิทตอนที่เขาอายุสิบสองปี หลังจากที่โดนลูกบอลไปกระแทกที่ศีรษะ AndreaBocelli เขาจบการศึกษาด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยปีซ่าในอิตาลี แต่สุดท้ายครับเขาเลือกที่จะทำตามพรสวรรค์และสิ่งที่ตัวเองรักในเสียงดนตรี แม้ดวงตาจะมองไม่เห็นแสงใด แต่หัวใจของแอนเดรียนั้นเชื่อมั่นในดนตรีอย่างยิ่ง สองหูของเขายังได้ยิน และหนึ่งปากของเขา ยังขับร้องด้วยความเชื่อเสมอว่า เสียงเพลงนั้นสามารถเยียวยาและยกระดับจิตใจของผู้คนได้ สำหรับ AndreaBocelli เขามองในสิ่งที่เขามีครับเขาไม่ได้มองในสิ่งที่เขาบกพร่องแต่อย่างใด ชีวิตคิดบวกมันดีแบบนี้นี่เองครับ มันสามารถงัดพลังวิเศษที่อยู่ในตัวของเราออกมาได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปมองสิ่งที่บกพร่องเลยครับให้เรามองสิ่งดีๆที่เรามีอยู่เนี่ยแหละครับ เป็นยังไงครับอานุภาพยิ่งใหญ่ของพลังคิดบวก The Power of Positivethinking หรือตัวอย่างอื่นๆครับแรงบันดาลใจที่ได้จากบรรดานักกีฬาพาราลิมปิก นักกีฬาที่บกพร่องทางร่างกายมีความพิการ บางคนเป็นมาตั้งแต่กำเนิด บางคนมาเกิดขึ้นในภายหลัง แต่พวกเขาไม่ท้อ เขามีมุมมองต่อชีวิตต่อสิ่งต่างๆด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยพลังคิดบวก ทำให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิต เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตคว้าเหรียญทองพาราลิมปิกสร้างเกียรติประวัติให้กับตนเองได้ ในแบบที่คนสมบูรณ์พร้อมอย่างเราๆนะครับยังทำไม่ได้เลย แล้วคุณล่ะครับ คุณพร้อมไหมล่ะครับที่จะสร้างพลังคิดบวกให้เกิดขึ้นกับตัวเอง สุดท้ายนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสร้างพลังคิดบวกให้กับชีวิตของตัวเองในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณลองยิ้มหน้ากระจกทุกเช้าและบอกกับตัวคุณเองว่าคุณมีดีอยู่ในตัว และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นและถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณทุกๆวัน ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเงินทองเลยนะครับ ซึ่งมันคือกฎพลังดึงดูดครับ แล้วผมจะขยายความเรื่องกฎพลังดึงดูดเนี่ยให้ฟังในตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Inspire Style ท่านอ๋องด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆต่อจากนี้ ผมขอขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe ให้แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันมาถึง episode ที่ ห้า กันแล้ว คุณสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และรอฟังคลิปดีๆที่จะออกมาใหม่ได้ในเร็วๆนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ